ว่าเป็นกระเทยบาททีนี้
สวยกี่เบอร์น่ะ เอิ้นสวยก่อน
เอามาอีหละอันบักหลาบักหลาเป็นผู้ชายเด้อลูกสิไปท้าจังไหนเอามาเฮ็ดตะรับแป้งบ่ได้เด้เราน่ะ
เอาทาอีกลงไป เออ
ทาน
อืม <laughs> โอ้ยเอามาหันท้ายเราแม่เอาเก็บเนาะมามา
จ้า
พอแล้วพอแล้วมามาลูกมามาพอละหัน
ที่ไปใส่แม่
มาแม่เอาไว้เนาะ
เหมือนมาแต่งหน้าซื่อๆ
อืมห่วยพะนะโอ้ยอย่าว่าห่วย พูดไม่เพราะอย่าเฮ็ดสวบจังสัน
ลุยให้
มาเอามาไว้ในกระเป๋ามามาไว้
เออ
ลูกพอแล้ว
กระเป๋าอีแม่นะฮะไว้กระเป๋า
เอ้ย เปิดท้าอีกตรงนี้
อืม
เอา
อุ้ยออกความ
มาหันแม่เฮ็ดให้เบิ่งแม่เปิดให้มามันบ่แม่นกะเทยเจ้าของ
เฮ้ยทายเลย
เห็นตา.